สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องรีวิวผลิตภัณฑ์จากมุมมองส่วนผสมนะครับครั้งสุดท้ายที่ทำวิดีโอ routine จุดด่างดำไปก็ประมาณ สอง ปีที่แล้วแล้วนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี้ยเป้าหมายอย่างหนึ่งของอิงเลยนะครับก็คือทำวิดีโอเกี่ยวกับหัวข้อนี้อีกครั้งหนึ่งที่มันครบถ้วนเจาะลึกแล้วก็สุดจึ้งกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนี่คือคัมภีร์อัปเดตจุดด่างดำปี สองพันยี่สิบห้า มันคืออะไรเกิดจากอะไรและ routine ที่ส่วนผสมครบจบที่สุดของอิงในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นยังไงนะครับและที่สำคัญคือใช้ส่วนผสมต่างๆ ร่วมกันยังไงให้หน้าไม่แหกกว่าเดิมเพราะอิงเชื่อเลยว่าหนึ่งในอุปสรรคใหญ่ที่สุดที่หลายๆคนมีนะครับที่ทำให้รักษาจุดด่างดำไม่หายสักทีเนี่ยก็คือการจับคู่ส่วนผสมผิดวิธีใช้มากจนเกินไปนะครับจนทำให้ปัญหาเนี่ยแย่ลงกว่าเดิม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเม็ดดำๆคล้ำๆบนผิวของคุณนั่นน่ะมันคืออะไรกันแน่ เป็นรอยสิวเป็นฝ้าเป็นกระหรือว่าเป็นอย่างอื่นนะครับคำว่าจุดด่างดำเนี่ยจริงๆเป็นได้หลายอย่างมากๆเลย เป็นเหตุผลที่ต้องมีหมอมืออาชีพอยู่บนโลกนี้นะครับที่จะสามารถวินิจฉัยได้ว่าโรคที่คุณเป็นเนี่ยมันคืออะไร แต่อิงเชื่อเลยว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทุกๆคนที่กดเข้ามาดูวิดีโอนี้เนี่ยน่าจะมีจุดด่างดำที่ตกอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ อย่างแรกเลยคือรอยสิวสีดำนะครับหรือว่า post inflammatory hyperpigmentation อย่างที่ สอง คือฝ้าหรือว่า melasma นะครับอย่างที่ สาม คือกระแดดหรือว่า solar lentigines และสี่ก็คือกระทั่วไปหรือว่า freckles นะครับมีคนคิดเหมือนอิงไหมว่ามันแปลกมากๆเลยว่าทำไมเวลาเรา search คำว่ากระทั่วไปหรือว่า freckles เนี่ยจะขึ้นมาแต่รูปดาราหรือว่าคนสวยๆ งามๆ ติด glam high fashion เดี๋ยวนี้มีเทรนด์คนไทยชอบแต่งหน้าโดยเขียนกระเข้าไปให้ตัวเองด้วยนะครับแต่คนที่มีสิวหรือว่าฝ้าเนี่ยกลับถูกมองว่าเป็นคนที่น่าเกลียดบางที beauty standard มันก็ไม่ค่อยมี logic นะโดยเฉพาะเมื่อจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาเกิดจากสิ่งหรือว่าปัจจัยเดียวกันเลยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นฝ้าต้องหาผลิตภัณฑ์ที่เขียนว่ารักษาฝ้ามาใช้เป็นรอยสิวต้องหาผลิตภัณฑ์ที่เขียนว่าสำหรับรอยสิวมาใช้เท่านั้นแต่ความจริงก็คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับรอยดำที่ได้อธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดจากสิ่งเดียวกันหมดเลยสิ่งนั้นเนี่ยเรียกว่าเม็ดสีเมลานินเป็นชื่อนักร้องดาราสาวท่านหนึ่งได้เลยนะครับซิงเกิลใหม่จากเมลานินนะครับชื่ออย่ามาเกลียดฉันเพราะจริงๆเนี่ยเขาเป็นตัวที่ทำหน้าที่ที่สำคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการให้สีกับผิวของเราคนที่มีสีผิวอ่อนๆเนี่ยก็จะมีเมลานินน้อยนะครับส่วนคนที่มีสีผิวเข้มหน่อยก็จะมีเมลานินที่เยอะกว่าน้องเป็นตัวที่ช่วยป้องกันร่างกายของเราจากแสงแดดนะครับเป็นเหมือนกับร่มธรรมชาติให้กับผิวของเราคนที่มีผิวสีเข้มหน่อยเนี่ยถึงมีโอกาสเป็นมะเร็งผิวหนังน้อยกว่าคนที่มีผิวสีอ่อนนะครับแต่มันคือเวลาที่น้องเนี่ยโดนกระตุ้นเยอะจนเกินไปตั้งหากถึงทำให้เกิดเป็นปัญหาอย่างเช่นจุดด่างดำได้นะครับซึ่งคำว่ากระตุ้นเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับมันก็หมายความว่ามีอะไรสักอย่างนะครับไปกระซิบให้น้องเนี่ยผลิตตัวเองออกมาเพิ่มเติมหลักๆเนี่ยปัจจัยกระตุ้นมีอยู่ประมาณสามอย่างนะครับอย่างแรกเลยคือฮอร์โมนในร่างกายที่ผันผวนนะครับอย่างเช่นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยหลายๆครั้งจะสังเกตว่ามีปัญหาฝ้าที่ขึ้นมาหรือว่าคนที่มีปัญหาอย่างเช่นโรคไทรอยด์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีข้อพับหรือว่าศอกต่างๆที่มีความคล้ำมากยิ่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่กระตุ้นการผลิตเมลานินได้เนี่ยก็คือ inflammation หรือว่าการอักเสบนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราบีบสิวนะครับหรือว่าขัดถูผิวแรงๆใช้สครับนะครับหรือว่าใช้ cleanser พี เอช สูงๆทั้งหมดนี้เนี่ยทำลายเกราะป้องกันผิวนะครับทำให้ผิวหนังอักเสบแล้วก็ทำให้รอยดำเนี่ยแย่ลงได้และแน่นอนนะครับสิ่งสุดท้ายที่เป็นตัวกระตุ้นเมลานินที่คนไทยทุกคนเนี่ยน่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจแล้วนะครับก็คือแสง ยู วี เวลาออกแดดนานๆแล้วกลับเข้ามาเนี่ยผิวถึงคล้ำนะครับเป็นสีผิวทูโทนได้เลยอ่ะแต่ว่าในระดับโมเลกุลเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ อธิบายง่ายๆเลยนะครับก็คือปัจจัยกระตุ้นพวกนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่การผลิตสิ่งที่เรียกว่าไทโรซิเนสเขาเนี่ยเป็นเอนไซม์ตัวที่จะไปสั่งให้เกิดการผลิตเมลานินใต้ชั้นผิว พอเมลานินพวกนี้เนี่ยมันผลิตเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะถูกนำส่งไปผิวหนังชั้นบน กระบวนการนี้เนี่ยเราเรียกว่า melanosome pigment transfer ซึ่งพอเมลานินขึ้นไปอยู่บนผิวหนังชั้นบนแล้วเนี่ยน้องก็จะนั่งชิลอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆนะครับกลายเป็นจุดด่างดำที่เราเห็นนั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายนี้เนี่ยเราเรียกว่า deposition of pigment นะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยส่วนผสมที่เราควรมองหาในการช่วยเรื่องจุดด่างดำเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าอยากจะให้จุดด่างดำหายเร็วแล้วก็หายแบบชัดเจนนะครับต้องหาส่วนผสมที่ช่วยสกัดหรือว่าจับกับทุกขั้นตอนของการเกิดจุดด่างดำเลย เดี๋ยวอิงจะ list ส่วนผสมที่มีงานวิจัยเยอะๆสนับสนุนให้ในแต่ละขั้นตอนนะครับเผื่อว่าทุกคนจะจดแล้วก็ไปเลือกซื้อสกินแคร์กันได้เองเลยนะครับหรือว่าถ้าใครขี้เกียจจดเนี่ยอิงก็มีข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ในหนังสือของอิง The Truth Behind Skincare แล้วนะครับเมื่ออาทิตย์ก่อนเพิ่งจัดการเปิดตัวไปที่ Central World เลยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยที่มากัน ตอนนี้ก็ยังมีสต็อกเหลืออยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้วางขายที่หน้าร้านเลยนะครับมีขายแค่ที่บูธของเราที่ Central World เท่านั้น ถ้าใครอยากได้เนี่ยให้รีบวิ่งไปเลยนะครับเพราะว่าน้องเป็น rare item มากๆเลย แล้วก็ขายที่หน้าร้านถึงแค่อาทิตย์หน้าเท่านั้นนะครับอ่ะในการรักษาจุดด่างดำเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือพยายามที่จะหยุดปัจจัยกระตุ้นต่างๆ ให้ได้มากที่สุด ในด้านของฮอร์โมนเนี่ยโดยปกติจะมาจากไลฟ์สไตล์นะครับหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต หรือว่าอาจจะมาจากโรคบางอย่างที่ต้องปรึกษาคุณหมอนะครับสำหรับการอักเสบเนี่ยสกินแคร์อาจจะช่วยได้บ้างนะครับลองหาส่วนผสมที่มีฤทธิ์ของการช่วยปลอบประโลมผิวได้นะครับอย่างเช่นใบบัวบกชาเขียวแคโมไมล์แล้วก็แพนเทนอลนะครับและแน่นอนสำหรับแสง ยู วี เนี่ยก็ควรจะทากันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะครับ พี เอ บวกสี่เลี่ยงแดดแล้วก็ใช้ไอเทมป้องกันตัวจากแดดให้ได้มากที่สุด คุณหมอชากับแม็กซ์เวลเนี่ยเขาเคยวาด Pyramid of Importance ของการรักษาจุดด่างดำไว้นะครับที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังมากๆ จะเห็นว่าพื้นฐานของพีระมิดการรักษาจุดด่างดำเนี่ยเริ่มต้นจากการทากันแดดหรือว่าการเลี่ยงแดดก่อนเลย ไม่ว่าคุณจะใช้สกินแคร์ใช้ยาเข้าคลินิกทำเลเซอร์แพงๆ แค่ไหนเนี่ยจุดด่างดำก็จะไม่หายแน่นอน ถ้าเกิดไม่ใช้กันแดดก่อนนะครับ ต่อไปนะครับมีส่วนผสมอะไรที่สามารถช่วยยับยั้ง tyrosinase หรือว่าเป็น tyrosinase inhibitor ได้บ้าง มีหลายตัวเลยนะครับ อย่างเช่น hydroquinone ที่เป็นยานะครับ vitamin A ไม่ว่าจะเป็น retinol retinaldehyde นะครับหรือว่า tretinoin ที่เป็นรูปแบบยา alpha arbutin azelaic acid นะครับ vitamin C ไม่ว่าจะเป็นอนุพันธ์หรือว่าเป็น vitamin C สด licorice root extract นะครับ kojic acid แล้วก็ glucosamine ด้วย ในแง่ของการหยุดการขนส่งเมลานินนะครับก็มีหลายส่วนผสมให้เลือกเช่นกันนะครับ อย่างเช่น niacinamide vitamin A อีกแล้วนะครับ แล้วก็ soy extract สุดท้ายเนี่ยคือการผลัดเซลล์ผิวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็สามารถไว้วางใจกรดต่างๆ ในการทำหน้าที่นี้ได้ กรด เอ เอช เอ บี เอช เอ แอล เอช เอ พี เอช เอ นะครับ แล้วก็จริงๆ vitamin A ก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีพวกเอนไซม์ธรรมชาติต่างๆ ด้วยนะครับ อย่างเช่น bromelain หรือว่าเหง้าสับปะรดนะครับ แล้วก็สารสกัดจากน้ำผึ้งเอาละครับ ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเริ่มมึนงงชีวิต สับสนมากว่าต้องหาส่วนผสมอะไรนะครับ แต่ละตัวใช้ยังไงใช้ร่วมกันได้ไหม ตัวไหนใช้เช้า ตัวไหนใช้เย็น เป็นความสับสนที่อิงก็เคยมีนะครับก่อนที่จะเข้ามาเรียนเรื่องส่วนผสม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยอิงจะมาใช้ความรู้ที่มีนะครับเพื่อหาผลิตภัณฑ์หาส่วนผสม แล้วก็ แนะนำหรือว่าสาธิต routine แบบ skin cycling ให้ดู จะพยายามทำให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับผิวของตัวเองได้เลย routine ในช่วงตอนเช้าเนี่ยอิ๊งแนะนำว่าให้เน้นไปในการปกป้องผิวให้ได้มากที่สุดนะครับ คนผิวมันก็อาจจะเริ่มโดยการล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้านะครับ ส่วนคนผิวแห้งเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องล้างด้วยโฟมนะครับ ล้างด้วยน้ำเปล่าก็พอแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยให้ลองหาเซรั่มช่วยต้านอนุมูลอิสระดีๆมาสักตัวหนึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในส่วนผสมที่เด่นที่สุดในการทำสิ่งนี้ได้นะครับก็คือ vitamin c ปีที่แล้วเนี่ยสารภาพเลยว่าไม่ได้ลอง vitamin c ใหม่หลายตัวเท่าไหร่นะครับ เดือนที่แล้วเนี่ยก็เลยออกไปเดินสำรวจนะครับว่ามันมีอะไรออกใหม่ใน segment นี้บ้าง ไปเจอตัวนี้มานะครับ Physiogel ScienCeuticals Vitamin C Ampoule Serum ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับ สามสิบมิลลิลิตร แบรนด์ออกสิ่งนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ออกแบบเงียบมากนะครับ จนต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ว่าแบรนด์ Official เป็นคนขายใช่ไหม ไม่ใช่ของก๊อปอยากคิดริเริ่มสินค้าใหม่เอง เป็นนักก๊อปที่อยากทำผลงานนะครับ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์บ้าง สรุปคือไม่จ้าแบรนด์เขาออกใหม่เอง แล้วแน่นอนว่า Physiogel ทำอะไรใหม่นะครับ อิงก็เป็นหนึ่งคนที่ตั้งตารอแล้วก็ตั้งตาลองใช้ เพราะว่าเขาใส่ตัว Biomimic Technology มาในสินค้าทุกตัวเลย เป็นกลุ่มส่วนผสมเอกสิทธิ์ของทางแบรนด์นะครับที่สามารถช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้ มีวิจัยที่หนักแน่นมากๆในแง่นี้นะครับเขาเป็นผู้กล้านะครับเพราะว่าเขาใช้ vitamin c รูปแบบ ascorbic acid หกเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น vitamin c สด เป็นรูปแบบ vitamin c ที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะที่สุดในการเป็น tyrosinase inhibitor นะครับหรือว่าการยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินนั่นเอง ใส่มาคู่กับ ferulic acid แล้วก็ vitamin E นะครับ เอ๊ะ คุ้นๆไหมทุกคน ใช่แล้วทุกคนเขาจดเลคเชอร์ตามสูตร vitamin c ดั้งเดิมของ SkinCeuticals เป็นแบรนด์แรกนะครับที่จดสิทธิบัตรใส่ vitamin c ตัว ascorbic acid มาคู่กับ ferulic acid แล้วก็ vitamin E เขาพบว่า combo นี้เนี่ยสามารถทำให้ตัว vitamin c เนี่ยมันยืดอายุไปได้นะครับแล้วก็อยู่ได้นานยิ่งขึ้น สิทธิบัตรนี้เนี่ยเขาจดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับซึ่งตอนที่อิงเนี่ยทำ research สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็พบว่าสิทธิบัตรเนี้ยมันกำลังจะหมดอายุเดือนมีนาคมนี้ น่าจะมีหลายแบรนด์ที่เตรียมทำสูตรไว้รอสวมแล้วนะครับ หรือว่านี่เป็นเหตุผลที่แบรนด์ Physiogel ออกสิ่งนี้มาแบบเงียบๆไม่บอกใคร ชื่อผลิตภัณฑ์คือ Physiogel ScienCeuticals ไม่รู้เลยนะครับว่าได้แรงบันดาลใจมาจากใคร อ่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เลียนแบบแบบโต้งๆนะครับ นอกจากตัว Biomimic Technology แล้วเนี่ยเขามีส่วนผสมเสริมดีๆ อีกเยอะมาก มี Panthenol เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ มี Trehalose Madecassoside แล้วก็ Allantoin ช่วยปลอบประโลมผิว ลดอาการอักเสบจากแสง ยู วี ได้ระหว่างวันนะครับ แล้วก็ยังมี ceramide ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวอีกด้วย โดยรวมเนี่ยอิงว่าเป็น dupe ของ SkinCeuticals นะครับที่ราคาดีหาในไทยได้นะครับ แล้วก็มีส่วนผสมเสริมดีๆเยอะมาก ใครที่อยากลอง SkinCeuticals มานานนะครับ แต่ว่าหาซื้อไม่ได้หรือว่าทำใจไม่ได้ที่ต้องเสียเงิน หกพัน กว่าบาทไปเพื่อเซรั่มหนึ่งขวดเนี่ยลองหาตัวนี้มาใช้แทนได้นะครับสำหรับ Moisturizer เนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ใช่ขั้นตอนหลักที่อิงจะใช้ในการช่วยเรื่องจุดด่างดำแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่สามารถหาตัวที่มีส่วนผสมเสริมในการช่วยเรื่องนี้ได้นะครับตัวอย่าง INGU Green Tea Calming Cream ตัวนี้เนี่ยอิงก็แนะนำให้คนที่มีจุดด่างดำมาโดยตลอดเลย เพราะว่าเขามีสารสกัดจากชาเขียวอสัมนะครับที่ช่วยปลอบประโลมผิวได้ สามารถช่วยปกป้องผิวจากอาการอักเสบต่างๆนะครับไม่ว่าคุณจะกดสิวมาทำเลเซอร์หรือว่าเจอแดดเยอะๆมานะครับแล้วก็มี niacinamide นะครับที่สามารถช่วยลดการขนส่งเมลานินจากผิวชั้นล่างมาผิวชั้นบน ลงมอยเจอไรเซอร์เสร็จปุ๊บก็ให้รีบตามด้วยกันแดดนะครับขั้นตอนนี้สำคัญที่สุด จริงๆ อิงก็มีหลายตัวที่เพิ่งแนะนำไปในวิดีโอ Best of the Year สองพัน พันยี่สิบสี่ ของอิงนะครับก็สามารถไปกดดูได้ ตัวที่ยังใช้แล้วก็ชอบอยู่นะครับก็คือตัว Beauty of Joseon Relief Sun Aqua Fresh Rice Plus บี ไฟว์ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกสี่นะครับเป็นสูตรใหม่ที่เขาออกมาสำหรับคนผิวมันโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ใช้ฟิลเตอร์กันแดดรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลย มี Uvinul ที หนึ่งห้าศูนย์ Uvinul A plus Tinosorb S แล้วก็ตระกูล Mexoryl นะครับราคาน่ารักเนื้อดีฟิลเตอร์ดีนะครับหรือว่าถ้าใครเหงื่อออกเยอะแล้วก็ต้องเล่นกีฬาทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าอยู่ในน้ำนะครับอิงก็จะแนะนำเป็นกันแดดกันน้ำตัวนี้ INGU Aqua Defense Hybrid Sunscreen นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ฟิลเตอร์กันแสงรุ่นใหม่ๆเหมือนกันเลยนะครับมีความคงทนมากๆ แล้วก็กันแดดตัวนี้ทดสอบแบบ in vivo เป็นผิวมนุษย์จริงแล้วเรียบร้อยนะครับทดสอบแล้วด้วยนะครับว่าสามารถกันน้ำได้มากถึง แปดสิบ นาทีเลย ถ้าวันไหนอิงใช้ตัวนี้เนี่ยก็จะข้ามขั้นตอนมอยเจอไรเซอร์ในตอนเช้าไปเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มีส่วนผสมช่วยบำรุงแล้วก็ช่วยกักเก็บน้ำไว้ในผิวเพียงพอแล้ว ในตอนเย็นเนี่ยถ้าเกิดใครแต่งหน้ามาหรือว่าทากันแดดกันน้ำมาก็ให้ทำ double cleanse ด้วยนะครับอย่าลืมใช้ micellar หรือว่า oil หรือว่า balm cleanser ต่างๆ ตามด้วย cleanser อ่อนโยนนะครับจะเป็นตัวไหนก็ได้เลยขอให้มีค่า พี เอช ห้าจุดห้า มี surfactant ที่อ่อนโยนนะครับแล้วก็ไม่รบกวนเกราะป้องกันผิวก็เพียงพอแล้ว เพราะถ้าใช้แล้วแห้งตึงแบบเอียดๆนะครับเป็นสัญญาณว่าเกราะป้องกันผิวโดนทำลาย โอกาสที่จะเกิดการระคายเคืองแล้วก็การอักเสบที่นำไปสู่จุดด่างดำก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ cleanser อีกแบบหนึ่งที่สามารถหามาใช้สลับสลับวันกันได้นะครับก็คือ cleanser ที่มีกรด เพราะว่าเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่มีเมลานินติดอยู่ด้านบนนะครับให้หลุดออกมาได้เร็วขึ้น ผิวก็จะมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เอาดีๆ cleanser กรดที่ดีเนี่ยหายากกว่าที่คิดนะ เพราะบางตัวรับโจทย์ว่าต้องผลัดเซลล์เนี่ยก็ขนอาวุธมาทั้งห้องแลบเลยนะครับผลัดเซลล์จนแสบแห้งลอกนะครับตาแดงก็เคยเจอมาแล้ว จากแค่ต้องการผลัดเซลล์อ่อนๆเนี่ยกลายเป็นนางเอกช่อง เจ็ด ที่โดนสาดกรดใส่นะครับตัวหนึ่งที่ว่าเขาทำได้โอเคเลยแล้วก็ราคาน่ารักนะครับก็คือตัว Neutrogena Advanced Acne Cleanser ราคาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทสำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับเขาใช้กรด สาม ตัวนะครับ มี Salicylic Acid ที่เป็น บี เอช เอ Glycolic Acid ที่เป็น เอ เอช เอ นะครับแล้วก็ Gluconolactone ที่เป็นกรด พี เอช เอ เขาบอกว่า สาม ตัวนี้รวมกันอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์อิงว่ามันก็ไม่ได้อ่อนเกินไปแต่ว่าก็ไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นได้บ้างนะครับโดยเฉพาะถ้าใช้ควบคู่กับเซรั่มอื่นๆที่เดี๋ยวอิงจะแนะนำต่อ ล้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้หาเซรั่มช่วยเรื่องจุดด่างดำมาใช้ต่อได้เลยนะครับอย่างเช่นตัว Cosrx The Alpha Arbutin ทู Discoloration Care Serum นะครับราคา หกร้อยหกสิบเอ็ด บาทสำหรับ ห้าสิบมิลลิลิตร เป็นเซรั่มที่อิงคิดว่าราคาคุ้มค่ากับส่วนผสมที่ได้นะครับแล้วเขาก็เลือกส่วนผสมที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะสำหรับเรื่องจุดด่างดำจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยคือ Alpha Arbutin สองเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นส่วนผสมที่อิงว่าพิเศษนะเพราะว่าเขาเป็นอนุพันธ์ของส่วนผสมที่ชื่อว่า Hydroquinone Hydroquinone เนี่ยถือว่าเป็น gold standard ในการรักษาพวกฝ้ากระจุดด่างดำเลยนะครับแล้วก็มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากแล้วก็ยาวนานมากๆจำได้เลยว่าสมัยที่อิงอยู่อเมริกาเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นสกินแคร์นะครับสามารถหาได้ในเครื่องสำอางทั่วไป แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางอย.อเมริกาเขาก็ปรับเปลี่ยนนะครับให้ส่วนผสมเนี่ยมันกลายเป็นยา ต้องให้คุณหมอจ่ายให้เท่านั้นนะครับเพราะว่าเขามีผลข้างเคียงเยอะใช้ต่อเนื่องนานๆเนี่ยจุดด่างดำแย่ลงได้ด้วยซ้ำนะครับช่วงนี้เนี่ยส่วนผสมอย่าง Alpha Arbutin เขาก็เลยเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะว่าเขาถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกับ Hydroquinone นะครับแต่ว่ามีความอ่อนโยนมากกว่า ใช้ง่ายกว่าแล้วก็ผลข้างเคียงต่ำกว่าเยอะนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มี niacinamide ห้ ห้าเปอร์เซ็นต์กับ N-acetyl glucosamine สองเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เนี่ยเป็น combo ส่วนผสมที่น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากงานวิจัย Harvard ชี้ว่า สอง ตัวนี้อยู่คู่กันแล้วมี synergistic effect นะครับ หรือว่าเห็นผลทวีคูณในแง่ของจุดด่างดำ มี tranexamic acid สามเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจเพราะว่ากลไกการทำงานของเขาเนี่ยแตกต่างจากตัวอื่นๆ เกี่ยวกับการยับยั้งเม็ดเลือดนะครับ ซึ่งส่งผลในทางอ้อมๆ ในการลดจุดด่างดำได้ ใครอยากฟังเต็มๆเนี่ยอิงเคยอธิบายไปในวิดีโอ unboxing skincare ญี่ปุ่นของอิงนะครับ มี glutathione นะครับที่มีงานวิจัยเบื้องต้นชี้ว่าอาจจะช่วยเรื่องจุดด่างดำได้โดยการยับยั้งตัว tyrosinase แล้วก็มีส่วนผสมเสริมอื่นๆด้วยนะครับที่อิงชอบมากๆเลยอย่างเช่น panthenol กับ allantoin นะครับที่สามารถช่วยลดอาการระคายเคือง ลดอาการอักเสบที่นำไปสู่การกระตุ้นการผลิตเมลานินได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่อิง appreciate มากแล้วก็เสมอมาเลยเกี่ยวกับแบรนด์ Cosrx นะครับก็คือเขาลงทุนทำ clinical study หรือว่าวิจัยบนผิวมนุษย์จริงกับผลิตภัณฑ์ทุกตัว มีผลที่ยืนยันเคลมได้นะครับไม่ได้พูดลอยๆ หรือว่าใช้วิจัยคุณภาพต่ำอย่างเช่นแบบสอบถามเพื่อยืนยันเคลมอย่างเดียว แล้วเขาก็ทำวิจัยเรื่องการระคายเคืองกับแพ้บนผิวมนุษย์จริงมาด้วยนะครับพบว่าตัวนี้เนี่ยมีความอ่อนโยนนะครับคนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ หลังจากขั้นตอนเซรั่มนะครับใครที่ต้องการ routine ที่มีความแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนี่ยอาจจะลองหาส่วนผสมวิตามิน A มาใช้ร่วมด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับจะเป็นวิตามิน A รูปแบบสกินแคร์อย่างเช่น retinol ในตัว INGU ก็ได้ หรือว่าอาจจะปรึกษาคุณหมอเพื่ออะไรที่แรงขึ้นมาหน่อยในกลุ่มยาอย่างเช่น tretinoin ก็ได้เช่นกันนะครับสุดท้ายในช่วงตอนเย็นเนี่ยหลังจากที่ลงพวกเซรั่มต่างๆเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้ปิดท้ายด้วยมอยเจอไรเซอร์จะเป็นตัวเดิมกับที่ใช้ในช่วงตอนเช้าก็ได้เช่นกันนะครับเท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์กับ routine ของเราเรียบร้อย จะเห็นว่าเป็น routine ที่ส่วนผสมเนี่ยครบมากๆเลยนะครับสามารถจับได้กับทุกปัจจัยของการเกิดจุดด่างดำโดยที่ส่วนผสมเนี่ยไม่ได้ซ้ำซ้อนกันจนทำให้เกิดการระคายเคืองนะครับในตอนเช้ามีส่วนผสมช่วยลดปัจจัยผลิตเมลานินนะครับอย่างเช่น vitamin C ที่ไปยับยั้งตัว tyrosinase มีตัวช่วยลดการขนส่งเมลานินด้วยนะครับอย่างเช่น niacinamide แล้วก็มีตัวช่วยหยุดปัจจัยกระตุ้นจุดด่างดำอย่างสารสกัดชาเขียวที่ลดอาการอักเสบแล้วก็กันแดดที่ปกป้องจาก ยู วี ด้วย ส่วนในช่วงตอนเย็นก็มีส่วนผสมกรดนะครับที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้านบนที่มีจุดด่างดำติดอยู่ให้มันหลุดออกมาได้เร็วยิ่งขึ้น มีตัว niacinamide ช่วยลดการขนส่งเมลานินได้เพิ่มเติม แล้วก็มีส่วนผสมช่วยยับยั้ง tyrosinase อย่างเช่น alpha arbutin กับ N-acetyl glucosamine แล้วก็ตัวช่วยได้ทุกปัจจัยของการสร้างเมลานินอย่างวิตามิน A นะครับ ทีนี้มาดู routine แบบฉบับ Skin Cycling หรือว่าใช้สกินแคร์สลับวันกันเพื่อช่วยลดโอกาสการระคายเคืองแล้วก็การอักเสบที่อาจจะทำให้จุดด่างดำแย่ลงได้นะครับ เช่นเคยนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ routine ตัวอย่างนะครับที่ส่วนตัวอิงจะใช้เอง แต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถดูแล้วก็ไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองได้เลยนะครับ ในวันแรกนะครับตอนเช้าอิงจะใช้ vitamin C มอยเจอไรเซอร์แล้วก็กันแดด ส่วนตอนเย็นอิงก็จะใช้ cleanser ที่เป็นกรดนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวเซรั่ม ในวันที่ สอง ตอนเช้าเนี่ย routine เหมือนเดิมนะครับมี vitamin C มอยเจอไรเซอร์แล้วก็กันแดด แต่ในช่วงตอนเย็นจะเปลี่ยนมาเป็น cleanser ปกติที่ไม่มีกรดนะครับตามด้วยเซรั่ม vitamin A นะครับแล้วก็มอยเจอไรเซอร์ในวันที่ สาม ตอนเช้าก็เหมือนเดิมเช่นกันนะครับแต่ว่าในตอนเย็นเนี่ยอิงจะใช้ cleanser ปกติ แล้วก็ตามด้วยตัวเซรั่มไม่ได้มีกรดกับ vitamin A นะครับเรียกได้ว่าเป็นวันที่พักผิวนั่นเอง วันรุ่งขึ้นก็จะเริ่มต้น cycle ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับใครที่รู้สึกว่า routine นี้แรงไปเนี่ยก็อาจจะเพิ่มวันพักได้ หรือว่าถ้ารู้สึกเบาไปก็อาจจะใช้ cleanser กรดทุกวันก็ได้ หรือจะเปลี่ยนมาใช้ vitamin A วันเว้นวันหรือว่าทุกวันก็ได้ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับการสังเกตผิวของตัวเองให้ดีด้วยนะครับ อิงแนะนำว่าให้เริ่มน้อยๆก่อนนะครับ ถ้าเกิดผ่านไป สิ สองสาม อาทิตย์แล้วผิวโอเคเนี่ยก็ค่อยเพิ่มความถี่ขึ้นมาได้เอาละครับ และนี่ก็คือคัมภีร์จุดด่างดำครบจบที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เจอกันใหม่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด <laughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าไม่แน่ใจในส่วนไหนเนี่ยก็ลองมาถามอิงได้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้อิงแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย